เครดิตดีนะฮะฟรีดาวน์นะครับผมแถมโปรโมชั่น 20,000 บาทนะฮะหรือจะเป็นรถเก๋งนะฮะขับฟรี 90 วัน นะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเซลล์บิวที่อาระยะยนตรกิจสาขาหนองครกนะครับ วันนี้ผมจะนะฮะพามาแนะนำนะฮะรถที่จอดอยู่ในสาขานะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง นะครับ และราคาเท่าไหร่นะครับผมเริ่มต้นด้วยคันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะครับ 3.0 D4D VN Turbo นะครับหรือ 3.0V นะครับเครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะครับเราขายนะฮะอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับผม ส่วนคันที่ 2 คันนี้นะครับ เป็น Isuzu Mu X นะครับ 2.5 นะครับผมเครื่อง 2,500 นะครับ คันนี้นะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะจดปี 2015 นะครับเราขายราคาอยู่ที่ 850,000 บาทนะครับผม สวยงามเลยนะครับ ภายในโอเคนะครับวิ่งน้อย นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ พิเศษสุดๆไปเลยนะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับ Toyota นะฮะ Hilux Revo Rocco นะครับเครื่อง 2.4 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม รถปี 2019 นะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับรถปี 2019 นะครับ เราขายอยู่ที่นะฮะ875,000 บาทนะครับผม ลูกค้าเครดิตดีนะฮะฟรีดาวน์นะครับแถมโปรโมชั่นให้อีกนะครับวัว1ตัวนะครับมูลค่า 20,000 บาทนะครับผม ส่วนคันนี้นะฮะ Mazda BT 50 Pro นะฮะ 2.2V นะครับผม เราขายอยู่ที่ 410,000 บาทนะครับ 410,000 บาทนะครับผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทนะฮะต่อเดือนนะครับผม รถปี 2018 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้อย่างสวยนะครับวิ่งน้อยด้วยนะครับผม ส่วนตระกูลเก๋งนะฮะ นี่เลยครับ นะฮะ Toyota Yaris นะฮะ 1.2 Entry นะครับผมคันนี้นะครับเข้ามาใหม่ๆนะฮะสดๆร้อนๆเลยนะครับ เราขายอยู่ที่ 460,000 บาทนะครับ 460,000 บาทไม่น้อยๆครับ นะส่วนคันนี้นะครับเป็น Suzuki Ciaz นะฮะ 1.2L นะฮะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมวิ่งน้อยมากนะครับผ่อนแค่นะฮะ 5,000 กว่าบาทนะครับต่อเดือนนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจเครดิตดีนะฮะฟรีดาวน์นะครับผมแถมโปรโมชั่น 20,000 บาทนะฮะหรือจะเป็นรถเก๋งนะฮะขับฟรี 90 วัน นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ